หลายคนค่ะต้องบอกว่ากำลังจับตามองค่ะสำหรับธุรกิจขายตรงชื่อดังที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในตอนนี้ค่ะจนทำให้มีการโยงไปที่ดาราศิลปินคนดังที่เคยร่วมงานกับบริษัทขายตรงดังกล่าวเนี่ยทั้งในอดีตปัจจุบันเรียกได้ว่าโดนขุดกันมาทั้งวงการไม่เหลือเลยสักรายซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะดารา3ท่านที่มีชื่อนั่งแท่นเป็นผู้บริหารค่ะอย่างคุณแซมยุรนันท์คุณมินพิชยาคุณกันกันตถาวรซึ่งทั้ง3คนเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าจริงๆแล้วค่ะเขาทำหน้าที่เป็นแค่พรีเซนเตอร์ของบริษัทดังกล่าวเท่านั้นค่ะแต่ล่าสุดค่ะตอนนี้ต้องบอกว่าเรื่องราวเนี่ยมันก็แรงมากๆค่ะก็มีการขุดกันมาเยอะเลยกับคนที่เคยร่วมงานนอกเหนือจาก3ท่านที่กล่าวไปซึ่งก็มีทั้งคุณเวียศุกลวัฒน์คุณโดมปกรณ์ลำและรายล่าสุดค่ะก็คือคุณลิเดียและคุณแมทธิวดีนค่ะโดยคุณลิเดียค่ะถูกขุดภาพว่าครั้งหนึ่งเขาเคยร่วมเวทีขึ้นกับบอสพอลเพื่อโปรโมทผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยี่ห้อหนึ่งค่ะซึ่งล่าสุดก็ต้องบอกว่าคุณลิเดียค่ะไม่รอช้านะหลังเจ้าตัวค่ะมีรายชื่อเนี่ยโดนโยงไปที่ทางด้านบอสพอลเขาได้มีการออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะโดยเขาได้มีการระบุข้อความค่ะว่าตัวเขาเนี่ยเคยเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่าบูมและมีสัญญาเพียงแค่1ปีเท่านั้นตั้งแต่ปี 2561 โดยเขาก็บอกว่าในวันนั้นมีการไปแสดงคอนเสิร์ตร้องเพลงด้วยไม่ได้มีการทำงานนอกเหนือจากนั้นส่วนคุณแมทธิวเนี่ยที่มีภาพก็คืออยู่บนเวทีเหมือนกันก็คือคุณแมทธิวรับหน้าที่ในวันที่คุณลิเดียแสดงคอนเสิร์ตร้องเพลงเท่านั้นค่ะและหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าไม่ได้มีการติดต่ออะไรกันอีกเลยก็คือร่วมงานแค่1ปีเท่านั้นค่ะ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว